ทั้งหลายนะฮะวันนี้ช่องอล่าหากินของเรามากับเบ็ดเช่นเดิมครับ จะทำอย่างละ 2-3 คลิป คลิปละ 2-3 ซ้ำไปซ้ำมานะ วันนี้ก็มาตกปลาเหมือนเดิมนะฮะกับหมายที่เดิมแค่ว่าเปลี่ยนฟากก่อนอยู่นู้น วันนี้เราก็จะมาฝั่งนี้ นะครับ กับเบ็ด วันนี้เอามาสี่หลังเหมือนเดิมพี่น้องเอาตะกร้อมองเบอร์น้อยๆเบอร์3พี่น้อง แล้วก็วิธีการปั้นเหยื่อก็ ไม่ได้ต่างกันกับชาวบ้านในช่องกันหรอกครับแค่ว่าผมใส่ไปหลายขนาดหน่อยนึง มีทั้งปลาเกล็ดปลาหนังปลาตีน้ำพี่น้อง <laughs> แล้วก็ นะครับก็คล้ายๆกันนะพี่น้องวันนี้เราเอามาสี่หลังนะฮะ อย่าลืมพี่น้องนะฮะเป็นกำลังใจให้กับพวกเรานะครับกับพรานน้อยๆ2อันนี้นะฮะ วันนี้เรามาตกปลาอยากจะได้ปลานะฮะอยากได้กำลังใจจากพี่น้องนะฮะอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งเสียงดังๆเลยนะเดี๋ยวเราจะทิ้งไปให้พี่น้องดูสักหนึ่งหลังก่อนนะครับ แล้วก็จะเอาหลังต่อไปมาทิ้งต่อเลย ผมไม่ทิ้งไกลหรอกผมทิ้งใกล้ๆปลาอยู่ไหนผมไม่รู้ เห็นไหมผมไม่ทิ้งไกลเลยพี่น้องชาวบ้านก็ทิ้งตรงไหนผมไม่รู้ผมทิ้งตรงนี้แหละ นี่แล้วผมก็วางแบบไม่ต้องนุ่งผมเหยียบเบ็ดด้วย <laughs> เดี๋ยวผมเอาหลังต่อไปก่อนพี่น้อง นี่ครับ นี่อีกหลังหนึ่งพี่น้อง อีกหลังหนึ่งก็จะเหมือนเดิมครับก็จะใช้เป็นเบอร์3เหมือนกันครับเหยื่อก็เหยื่อตัวเดียวกันก็จะทิ้งข้างๆกันพี่น้องมีตัวหรือเปล่านี่เราไม่แน่ใจนะแต่เรา คิดว่ามันคลองเดียวกันน่าจะมีอันนี้ก็จะไว้ใกล้ๆกัน อู้พี่น้องปลาใหญ่ใหญ่มาก ทิ้งแล้วพี่น้อง โอเคครับเดี๋ยว เราจะมาลุ้นกันว่าสองหลังนี้จะมีตัวไหมในขณะที่เรามาลุ้นกันสองหลังนี้เดี๋ยวผมจะไปมัดเชือกหลังต่อๆไปแล้วกันเนาะโอเคครับไปครับตัวนี้เป็นตะกร้อหน่วยเบ็ดนะ เราจะทำกันแบบสถุนรุนชาติแบบนี้เลย อะไรกินหรือเปล่าไม่รู้นะเดี๋ยวผมจะโยนไม่ไกลหรอกพี่น้องเอ็นมาน้อยเดี๋ยวผมจะเอาสักแถวๆนี่แหละเนาะ โอเค สุดพอดีเลยพี่น้องรอกผมก็กระจิ้มเดียวนี่
เดี๋ยวลุ้นว่า
ไอแบบนี้จะมีตัวไหม
คันนี้จะมีตัวไหมเดี๋ยวไปลุ้นกันต่อครับ
หน้าตาเขาไม่น่ามีอะไรดึงดูดเลยพี่น้องเอ้ย
อ่ะไม่ว่ากัน
หลังนี้มีอาการ มันตึ๊กๆแต่มีตัวหรือเปล่าไม่รู้นะติดหรือเปล่าไม่รู้ เพราะตะกร้อเราเล็กมาก โอ้ มีอาการหนักๆอยู่ เฮ้ยติดไม้เลยอะไร ว้าวสามตัวพี่น้อง มีขยงสองตัวแล้วก็ ไอ้ยาวตัวนึง นี่พี่น้องเนี่ยมันร้องด้วยขยงร้องดังเงี้ยๆเนี่ย นี่ครับพอได้ตัวพี่น้อง ไปเดี๋ยวเราปลดก่อนเดี๋ยวเราเอาไปดูตัวต่อไป
โอเค
นี่กันพี่น้อง ติดกิ่งไม้หรือติดอะไร
แน่นไหม
ว่าเหมือนติดกิ่งไม้ ว้ายพี่น้องมีตัวหนึ่ง
ว้า แต้มเดียว
ก็คือปลา
ไอ้ยาว
ไอ้ยาวพี่น้อง
ใส่
ครับ ตัวไม่ใหญ่อ่ะโอเคพี่น้องเดี๋ยวไปปลดเขาก่อน เมื่อกี้เห็นมันดึงดึงไอ้ดึงดึงนี่ดึงมีตัวหรือดึงไม่มีตัวไม่รู้นะ เดี๋ยวดูการเคลื่อนไหวของน้องหน่อย โอ้ยพี่น้องมีสองตัว เห็นขาวๆเห็นขาวๆปลา
อะไร สร้อยเหรอ
อะไร ไอ้ยาวพี่น้องไอ้ยาวสองตัว นี่เราได้สองตัวแล้วไปเปลี่ยนเหยื่อกันก่อนพี่น้องเอาไปถอดเขาก่อนตึ๊ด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 ไอ้ตัวนี้มีอาการเห็น มับโอ้อยู่ในป่าพี่น้องเอาขึ้นได้ไหมล่ะ โอ้มีตัวเดียวบอกอ่ะสองตัว โอ้จับเบ็ดให้หน่อยตาก็ มันติดป่า ติดต้นน้ำ ข้างล่าง นี่
เดี๋ยวไปปลดก่อน
ได้สองตัวเหมือนกันพี่น้อง
<coughs> เดี๋ยวปลดก่อนนะครับ
ครับไม่ใหญ่พี่น้องเพราะว่าเราเอาตะข่ายตัวเล็กมาเราก็ได้ตัวแค่นี้ไม่ใช่เรื่องแปลกไป ดูเขาหน่อยสิ นานแล้วเด็ก โอ้ติดกิ่งไม้แล้วว่ะ เห็นขาวๆเห็นขาวๆพี่น้อง
โอ้ยสองแต้มไหม
สามกับกดไหมสามแต้มพี่น้อง
ไหนดูซิมาดูซิ
โอ้โอ้ไปเลยป่าฉัน นี่พี่น้องไอ้ยาวทั้งสามเลย นี่ไซส์ก็เบอร์3มาแล้วครับมาปลดก่อนปลดก่อนมาดูกัน
อ๋อ ไปปลดกัน
ติดต้นไม้พี่น้องเอ้ย มีไม่ดอก ทิ้งไว้นานแล้วเลยไม่ยกดู ว้าอย่า
นี่เบอร์อะไรเนี่ย
นี่ก็เบอร์3เหมือนกันพี่น้อง
ไม่ได้กำลังน้อยยัง
โอ้อันนี้ได้กระมังสองตัว
น้อยมาก <laughs> โอเค
กระมังน้อยสองตัวแปลว่าเขาว่ายเป็นฝูงใช่ไหม
ครับ
ฝูงใครฝูงมันมาปลดก่อนพี่น้องเดี๋ยวค่อยหยอดไหม โอ้โรคอะไรนี่เลย
อ๋อ
ติดเชือก มีไม่หรอกนะ ไอ้โรคก็เพราะโรค <laughs> หนึ่งตัวน้อยๆตัวน้อยๆเป็นปลากระมัง
กำลังน้อย กำลังน้อยโอเคเดี๋ยวไปปลดกันครับ
ครับไปจะไปปลดกันก่อนพี่น้องเอ้ยมีไม่ดอก มาลุ้นกันใบอะไร ติดใบไม้ป่ะติดหินติดอะไรนี่
ลุ้น <laughs> อุ้ยอุ้ย
ไอ้ยะ
เฮียสามแต้ม
สามตัวพี่น้อง
อุ้ยสร้อยล้วนๆเลยครับพี่น้อง เขาแข็ง
ไอ้ยาวผมมาแล้วสามตัว
โอ้ยดู หนึ่งสองสามสวยๆไปปลดกัน
สวยๆจ้า เบอร์สามเบอร์สามไปมา ไหน
อะไรติด
ติดหินอะไรก็ไม่รู้
รากไม้แล้วครับพี่น้องโอ้ย
หนึ่งสอง
สองแต้มโอ้เห็นขาวๆตกใจหมดไอ้สร้อยครับไอ้สร้อย
สองตัวพี่น้อง อ๋อคิดว่าไอ้
เขาแข็ง
ตอนแรกคิดว่ากระมังอันนี้ได้สองตัวพี่น้อง
อ่ะเดี๋ยวไปปลดกัน โอ้ยห้าแต้มแล้วสองคัน
ไปลุย นั่งไปก็เงียบครับสังเกตดูเห็นใครถือเบ็ดไปก็ไปข้างล่างกันหมดครับ มีผมสองหน่อเนี่ยเรามาอยู่ข้างบนเนี่ย
ดูเงียบมาก
ดูดิมันเงียบไม่เงียบนะครับ โอ้โน มันถามว่ามีตัวมันก็มีแต่นานเนาะนานมากกว่าจะเข้า มือถือไปก่อน โอ้อยู่ในป่าพี่น้องสองเลย
โอ้มี
โอ้มีตัวไหม มีตัวแถมไม้มาอีก
โอ้มีทำไม
หนึ่งอันยังใหญ่
สอง
กิ่งคูณ ฟังไว้ก่อน
วางก่อนนะครับ ฝากวางก่อนไปเก็บต่อ จะย้ายหมาย
นี่คือเอ้ามีตัว
อ๋อมีตัวโหพันจนเละเลย
อันนี้มีสองตัวพันอิเละเกะขะเลย
หลังสุดท้ายครับ เดี๋ยวลองไปตามที่เขาบอกก่อนเขาบอกว่าข้างล่างดีกว่าอ๋อตรงนี้ก็มีตัว
กำลัง
อ่ะพี่น้องเดี๋ยวผมขออนุญาตเปิดปลาย้ายหมายก่อนครับ
เปลี่ยนมาอยู่ตรงสะพาน แล้วก็เงียบมากพี่น้องไม่ใช่ปลาเงียบมาคนก็เงียบไม่เคยมีใครมาหรอกผมว่าทุกเลยจะไม่มีตัวแล้วน้ำมันเชี่ยว
อ่ะลองเลย
เดี๋ยวผมจะลองดูมีก็มีไม่มีก็
ใช่ไม่มีก็ย้าย
ไปต่อก็แค่นั้นเอง แต่ข้างหน้ามันมีรถเยอะมาก
ไม่เป็นไรเราก็หากินโง่ๆตามภาษาพรานป่า
พี่น้องมีตัวหรือเปล่า แต่น้ำดูปลาช่อนตีพี่น้องอย่างใหญ่เลย
อุ้ยปลาอะไรมัน
แต่ไอตรงสะพานเราเนี่ยจะมีตัวโอ้น้ำเชี่ยวมา
ตีน้ำสวยมากตรงนั้นปลาเนี่ย
โอ้ติดไม้สนาปะ ไม่รู้เดี๋ยวผมลองยกดูก่อนผมไม่มั่นใจกับไม้นี้เท่าไหร่หรอก มาดูไม้นี้ไอ้ดูหลังนี้พี่น้อง มาดูตัวนี้กันโอ้ไม่เชือก อะไรมาอยู่บนบกอยู่นี่ มีตัวไหมขอให้มีบ้างเถอะ หนึ่งตัวเหมือนกันพี่น้องไอ้ยาว
อ่ะเดี๋ยวไปเก็บก่อนแล้วกันเนาะ
โอเคครับเดี๋ยวเอาปลาไปเก็บก่อนพี่น้องอย่างน้อยก็
เติมเหยื่อเติมเหยื่อ
ตัวละอันเนาะโอเคดีกว่าเงียบ
อ่ะไป
อันนี้มันตากแดดครับเราเดินรถเราก็อยู่ข้างถนนก็มันเดินไปมายากปลาตีน้ำเดี๋ยวผมจะย้ายไปอยู่ในร่ม จะย้ายไปอยู่ในร่มแล้วเราก็จะมาดูว่าขณะที่เราย้าย มันจะมีจิ้งจกจิ้งหรีดอะไรไหม
ตึงไหม
โบเบคือเบาวิววิว
เบาเลย
โอ้อันนี้ไม่มีตัวเลยพี่น้องเขา
ไม่มีครับไม่เป็นไร
เหยื่อก็จะหมดทำไมเหยื่อเป็นเงิน
โดนน้ำเสาะ
บอก เดี๋ยววางก่อนดูหลังที่สองพี่น้อง สองก็ทำไมนิ่มๆอยู่ เฮ้ยเบาหมดเลยพี่น้อง
อ่ะไม่น่ามีแล้วเดี๋ยวย้ายเลยแล้วกัน
เดี๋ยว ย้ายเลยแล้วกันเนาะโอเคพี่น้องตอนแรกว่าจะไม่ถ่ายโอ้รอผมรูดนี่เห็นตัวเลย
อ่ะมีตัว
โอ้นี่พอแต่ว่าดึงเข้าฝั่งเลยน้ำมันหมุนพี่น้องช่วยจับหน่อยหนักมาก
โอ้ โอ้
หนักจริงมาก เดี๋ยวปลดก่อนเดี๋ยวมันจะขาดหมด อ่ะโอเคอันนี้ได้ 3 ตัวพี่น้อง
วางไว้ก่อน วางไว้ก่อนเดี๋ยวเปลี่ยนที่ เปลี่ยนหมาย
เบ็ดกันมาดูหลังน้ำปลาคา
โอ้ยทำไมมันนิ่งจัง
ทำไมมัน ไม่อยู่อะไรอย่างงี้
เหมือนจะไม่ได้แล้ว
โอ้อยู่ข้างป่าหญ้าอะไรมันจะมี
สายย้ายหมายมาไม่รู้จะมีตัวให้เห็นมั้งไหม
ติดหญ้าอีกพี่น้องเอ้ยหยับแล้วมัน
สวยแล้ว โอ้ยเบาๆเบา อ๋อหลุดอีก
อ่ะโอ้หลุดอีก อุตส่าห์ได้มันติดหญ้าพี่น้อง้
โอ ย
โอ้
ปันเหยื่อ
เดี๋ยววางไว้ก่อนเดี๋ยวไปเอาเหยื่อมาเติมเนาะอันนี้ ต้องตีให้ไกลกว่านี้พี่น้องตีมามันติดปลายหญ้า เดี๋ยวดูหลังสองกันครับ
โอ้ยไอ้นั่นก็ซัดไปนู่นแล้วนู่นเห็นเชือกอยู่ซัดไปไหนก็ไม่รู้
เอาปลาเข้าดงอีกแล้ว
มีไหม
ไม่รู้มันกันลื่นปืดเลยอันนี้
โอ้ยจบเลยเนี่ยอ้าวมีแต้มหนึ่ง
โอ้มีตัวนึง อย่าหลุดนะ
โอ้ยกว่าจะได้แต่ละแต้มพี่น้องดูยากมากครับโอ
นี่ครับ
เคครับ
ได้ตัวเดียวพี่น้องถือเบ็ดนั้นอันนี้วางไว้ข้างๆมีตัวไหมหรอก
ลุ้นด้วยกันมีไหม
แนว
มีแต้มหนึ่งโอ้แต่ใหญ่นะ
มีหนึ่งตัวโอ้ย
ใหญ่อยู่ใหญ่อยู่
อันนี้มีหนึ่งแต้มพี่น้อง
ใหญ่อยู่ใหญ่อยู่
เดี๋ยวไว้ก่อนเดี๋ยวพาไปดูหลังนู้นก่อน มีหรือเปล่าไม่รู้เดี๋ยวจะไปยก อยู่ในป่าใช่ไหมพี่น้องนะ
โอ้รกปันนี่ปลาอะไรจะมา
โอ้ดูมันเข้าไป
โอ้ยรกโคตร
น้ำมันซัดพี่น้องเลย
มีปลาไหมอ้าวมีด้วยนะ อ๋อหลุดหลุด
โอ้ยอย่าหลุดอย่าหลุด อย่าหลุด
โอ้ยสองแต้ม สองแต้มพี่น้องโอ้ยสวยนะ
โอ้ตัวล่างใหญ่
สวยสวยสวย
ตัวล่างใหญ่อยู่นะ
สวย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 
โอเค
อ่ะเดี๋ยวปลดกันครับ
มาปลดปลากันก่อนพี่น้อง
ไหนไม่เห็นมีอะไรเลย
มันจะมีไหมหรอเนี่ย มีสองตัว
สองแต้ม กำมัง
กำมังล้วนจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวทิ้งก่อน ดูไอ้หลังใกล้ๆมันก่อนอันนี้มีกระมังอันนี้ก็ต้องมีโอ้ไปไหนอีกแล้วนะเข้าไปอีกแล้วพี่น้อง
เออทำไมเข้า
ติดต้นไม้อีกแล้วผมว่า
ปลาตลอดเลยหลังนะไอ้คันเนี่ย
น้ำมันวนไป โอ้อันนี้สามตัวพี่น้อง
โอ้
กระมังกระมังแล้วก็กระมังโอ้
ไม่ใช่
ไปยาวหนึ่ง
อ่ะไปเก็บกันครับพี่น้อง
เดี๋ยวปลดก่อนพี่น้อง อันนี้ก็ดึงไม่ใช่ดึงเชือกทับกันหรือเปล่า
ดึงเชือกทับกัน
ต้องใส่จริง
เอาเชือกทับกัน
โอ้
<laughs> เชือกทับกัน นี่คือพรานมืออาชีพครับ
ยกอันนี้หน่อย
<laughs>
แต่ตัวนี้อยู่ไกลน้องนู่นอยู่อีกฟากหนึ่งนะ ไหนละปลา
ไหน
ไหนละดึงผม โอ้มีมันหนึ่ง
<laughs> โอ้มีหนึ่งแต้มคิดว่าไม่มีอ้าวหลุดอีก <laughs> โอ้ตายแล้วพี่น้อง
เดี๋ยวเมื่อกี้ไอ้นี่ก็ดึง
เอาดูให้หมดเอา
ดึงเหมือนกันนะ
ไหนๆกันไหนๆแล้วเอา
อ๋อมันคืออยู่ข้างแต่
ผมก็อยากรู้เหมือนกันแหละมีอะไรไหม เอามีแต้มเดียว
โอ้มีหนึ่งแต้มเหมือนกัน
กำลังน้อยโอ้โห อ่ะเดี๋ยวแกะกันพี่น้อง